ฟาร์มเราตั้งมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยคุณพ่อก็คือคุณพ่อเห็นว่าเวลาเหมาะสมแล้วผมก็เข้ามาดูแลแทนคุณพ่อนะครับ แล้วก็ซื้อแม่เลือดสูงเข้ามาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ขายเอาลูกเป็นสายพันธุ์เรียกว่าส่วนมากก็จะเป็นเลือดร้อยนะครับ แล้วก็เรามีความตั้งใจว่าอยากให้เกษตรกรนะครับ สามารถจับต้องสายพันธุ์แท้ในราคาที่สบายกระเป๋าเกษตรกรครับไม่หนักเกินไปจับต้องได้นะครับ โดยการมีระบบผ่อนแบบไม่คิดดอกเบี้ยนะครับ ก็แพะเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณตัวละ ห้าพัน นะครับ ซื้อกับเรา เราได้แบ่งปันพันธุกรรมดีๆ ให้เกษตรกรได้ไปพัฒนาต่อยอดนะครับ เราเห็นเขาแฮปปี้มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวที่มากขึ้น นี่ก็เป็นความสุขทางใจอย่างมากเลยครับ รอบการผลิตนะครับ เราจะได้ประมาณ สาม รอบ ตกประมาณรอบละ สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวแล้วกันครับ ตีตีต่ำๆไว้นะครับ แล้วคราวนี้รายได้มันก็ตัวละ ห้าพัน กับตัวละ หมื่นห้าพัน ราคามันก็จะเฉลี่ยกันไปครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมอาบิดกายีนะครับ เจ้าของฟาร์ม Muhammad Ali Farm นะครับ ฟาร์มของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ ตำบลท่าศาลา จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ช่วยบอกที่มาของฟาร์มหน่อยครับ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าฟาร์มเราตั้งมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยคุณพ่อก็คือคุณมูฮัมหมัดอาลีนะครับ ที่เป็นชื่อฟาร์มของเรานะครับตอนนี้ครับ เพราะว่าผมใช้ชื่อพ่อเลย เพราะว่าแกเริ่มต้นมา เพราะว่าผมอ่ะก็อยู่กับแพะมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วแต่การเลี้ยงอ่ะจะไม่ใช่เหมือนตอนนี้เป็นระบบแบบตอนนี้ครับ ก็จะเป็นเลี้ยงแบบไล่ทุ่งปล่อยให้แพะไปเดินกิน แล้วก็มีคนไล่ตามเองนะครับ เป็นอย่างเงี้ยมาประมาณ สี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ผมก็เข้ามาตอนที่ผมจบออกมาใหม่ๆ แล้วก็ทำงานของผมไป แล้วผมอ่ะส่วนตัวเป็นคนชอบแพะอยู่แล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาดูแบบเต็มตัว พอผมมีเวลาคุณพ่อเห็นว่าเวลาเหมาะสมแล้ว ผมก็เข้ามาดูดูแลแทนคุณพ่อแล้วครับ ก็คือปรับก็คือเราขายแพะชุดเก่าออกหมดเลย แล้วก็ปรับจากแพะเลือดผสมทั่วไป ตอนนั้นผมซื้อเข้ามาเป็นร้อยร้อยกว่าตัวน่าจะได้ครับร้อยกว่าตัวเลย ก็คือเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบเขาเรียกว่าเห่อครับ เห่อเลี้ยงก็คือซื้อมาแบบเต็มที่เลย แล้วคราวนี้มันก็อาหารการกินอะไรมันก็ปล่อยเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วครับ ตึกราบ้านช่องอะไรก็มากขึ้นนะครับ ที่กินมันก็หายากขึ้น เราก็เลยต้องซื้อข้าวโพดช็อปที่เขาตัดออกมานะครับ แล้วก็ คราวนี้มันก็มีต้นทุนการเลี้ยงที่มากขึ้น ด้วยจำนวนแพะที่เป็นร้อยตัวครับ ต้นทุนมันเยอะ คราวนี้เราก็มาศึกษาแล้วว่ามาคำนวณคิดตัวเลขแล้วว่ามันไม่คุ้มกับการเลี้ยงจำนวนเยอะนะครับ เราก็เลยปรับการเลี้ยงมาเป็นเลี้ยงแพะสายพันธุ์ที่เลือดจากเริ่มจากเลือดสูงนะครับ เราก็ขายชุดเก่าออก แล้วก็ซื้อแม่เลือดสูงเข้ามา ก็ถือว่าเป็นหลักเริ่มซื้อแพะหลักหมื่นขึ้นมา มาเลี้ยงนะครับแล้วก็ขายเอาลูกเป็นสายพันธุ์ไปตอนนี้น่าถึงเวลานี้นะครับเราก็ปรับมาเป็นเลือดร้อย แทบว่าเรียกว่าส่วนมากก็จะเป็นเลือดร้อยนะครับแล้วก็ในอนาคตผมคิดว่าจะเลี้ยงเลือดร้อยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ แล้วก็เรามีความตั้งใจว่าอยากให้เกษตรกรนะครับสามารถจับต้องสายพันธุ์แท้ในราคาที่สบายกระเป๋าเกษตรกรครับไม่หนักเกินไปบางทีคนมองว่าเลือดร้อยมันราคาไกลเกินเอื้อมนะครับผมจะทำให้มันจับต้องได้นะครับโดยการมีระบบผ่อนแบบไม่คิดดอกเบี้ยนะครับเราผ่อนได้ก็แพะเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณตัวละ ห้าพัน นะครับซื้อกับเราครับผม
ฟาร์มของเราเลี้ยงแพะในรูปแบบใดครับ
เราจะเลี้ยงในรูปแบบปิดนะครับเรียกว่าปิดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะเราจะไม่ได้ปล่อยแทบจะไม่ได้ปล่อยแพะออกไปด้านนอกเลยนะครับก็คือเลี้ยงกักบริเวณไว้นะครับเราจะป้องกันเรื่องพยาธิด้วยนะครับก็จะซื้ออาหารมาให้กับให้ทีมงานของเรานะครับไปตัดกระถินมาวันละประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับต่อวันนะครับ แล้วก็เราจะมีข้าวโพดช็อปนะครับช่วยด้วยกับทำอาหาร ที เอ็ม อาร์ ก็คือผสมกันระหว่างผิวถั่วกับ โปรตีนอาหารเม็ดเข้าไปนะครับให้มันกินสองเวลาครับเช้าเย็น
ฟาร์มของเรามีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ฟาร์มของเราที่ตรงที่เป็นที่แพะเดินเล่นก็อยู่ประมาณหนึ่งไร่นะครับกับที่บริเวณโรงเรือนกับที่จอดรถด้านนอกนะครับ ก็รวมกันน่าจะประมาณสองไร่นะครับแล้วเราก็จะมีที่เก็บแพงโกล่าอยู่ด้านบนด้วยนะครับ เพราะว่าแพงโกล่าเราต้องให้กินเรียกว่าตลอดเวลามันจะไปช่วยเรื่องระบบย่อยด้วยครับ
ฟาร์มของเราเลี้ยงแพะกี่สายพันธุ์ครับ
ตอนนี้นะครับหลักๆของเราก็จะมีแค่สองสายพันธุ์นะครับก็จะเป็นเน้นบอเป็นหลักนะครับบอเกือบ เกือบทั้งหมดเลยครับแต่มันก็จะมีชามี่ที่เราเป็นแม่นำเข้าจากประเทศไซปรัสมานะครับที่เหลืออยู่เหลืออยู่ชามี่ก็เหลืออยู่ประมาณ แปดตัวนะครับแล้วก็ส่วนบอเราก็อยู่ประมาณที่สามสิบกว่าตัวครับผม หลักๆเราจะมีสองสายพันธุ์นี้แล้วก็จะมีสายพันธุ์ที่เสริมมาก็คือพันธุ์ซาแนนเราจะเอามาช่วยป้อนนมเด็กๆที่เกิดมาครับเพราะว่าแพะบอนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นสายพันธุ์ที่ให้นมน้อยมากแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับบางตัวนะครับเราก็เลยใช้ตัวซาแนนเนี่ยมาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นแม่นมช่วยมันเลี้ยงลูกนะครับแล้วก็มีแกะหลงมาหนึ่งตัวนะครับก็คือแกะจากชุดที่เลี้ยงเขาก่อนนะครับเป็นลูกเกิดก็เลยเก็บไว้หนึ่งตัวนะครับสีดำแกะพันธุ์ซานต้าอิเนสครับ
ช่องทางการตลาดและช่องทางการขายของเราอยู่ช่องทางไหนครับ
ช่องทางหลักๆเลยครับตอนนี้ก็ต้องเลี่ยงไม่ได้ครับว่ามันก็อยู่ในโลกของออนไลน์นะครับเรา present ฟาร์มของเราเรื่อยๆนะครับว่ามีเวลาผมก็จะ present มาไลฟ์สดบ้างหรือว่าให้คนรู้จักฟาร์มของเราเขาก็จะรู้ที่ไปที่มาของแพะของเราครับว่า เป็นยังไงมายังไงนะครับก็ มีช่องทางเก่านะครับคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้เลี้ยงแพะเขาก็จะเข้ามา บ้างมีบ้างนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เราไปเที่ยวหาฟาร์มบางฟาร์มเขารู้ว่าเราเอาสายพันธุ์ดีๆมาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมา ติดตามรุ่นลูกของเขาแพะตัวนี้เกิดมาเขาก็จะล็อกจองไว้ครับอย่างนี้ก็มีครับคือผมจะเน้นขายเป็นสายพันธุ์ต้องพูดตั้งแต่แรกเราไม่ได้ขายชั่งกิโลครับ
ช่วยบอกรายได้ของฟาร์มหน่อยครับว่าต่อรอบการผลิตได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับก็เราต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเราเลี้ยงเลือดสูงกับเลือดร้อยอยู่นะตอนนี้เรายังมีเลือดสูงอยู่นะครับก็เลือดสูงถ้าเป็น แพะไซส์หย่านมนะครับเราก็จะเริ่มต้นที่ตัวละประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ หรือว่าถ้าเป็นตัวเมียก็จะบวกนิดหน่อยนะครับราคาคุยกันได้นะครับต้องบอกไว้ตรงนี้เลยครับส่วนเลือดร้อยนะครับผมเริ่มต้นที่เกรดประมาณ เกรดเขาเรียกว่าเกรดไร่ทุ่งทั่วไปผมเริ่มที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับเรามาดูแพะชอบเดี๋ยวมาคุยกันได้นะครับเรื่องราคาคุยกันได้อยู่แล้วนะครับผมอยากให้เกษตรกรได้ พันธุกรรมที่ดีๆเอาไปพัฒนาต่อนะครับรอบการผลิตนะครับเราจะได้ประมาณสามรอบก็รอบละตกละนะแพะตอนนี้เรามีประมาณอยู่ที่ยี่สิบกว่าตัวที่พร้อมที่จะให้ลูกก็ตกประมาณรอบละ สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวแล้วกันครับตีตีต่ำๆไว้นะครับหนึ่งรอบเราก็จะได้ประมาณยี่สิบตัวปีหนึ่งผมกะไว้เพราะเพราะว่าบางตัวมันก็เกิดไม่พร้อมกันผมตีไว้สามรอบนะครับประมาณก็อยู่แพะอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตัวครับ แล้วคราวนี้รายได้มันก็ตัวละ ห้าพัน กับตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ละราคามันก็จะเฉลี่ยกันไปครับ
ช่วยบอกข้อดีของการเลี้ยงแพะหน่อยครับ
ข้อดีของการเลี้ยงแพะนะครับก็คือผมจะมีงานหลักนะครับก็คือขายรถยนต์มือสองอยู่แล้วนะครับก็บางทีอาจจะมีความเครียดอะไรจากการที่ทำธุรกิจอยู่ตรงนั้นนะครับเรามาตอนเย็นเราได้มาอยู่ที่ฟาร์มได้ดูแพะอ้วนท้วมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีความสุขนะครับคือว่าประเมินค่าไม่ได้พูดอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆนะครับแล้วก็เราได้แบ่งปันพันธุกรรมดีๆให้เกษตรกรได้ไปพัฒนาต่อยอดนะครับเราเห็นเขาเอาแพะเราไปแล้วก็สามารถสามารถขายได้ลูกแพะจากที่เดิม สามเดือนตก สิบสองโล สิบสามโล อัพเป็นยี่สิบโลครับเราเห็นเขา happy มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวที่มากขึ้นนี่ก็เป็นความสุขทางใจ อย่างมากเลยครับ
มีอะไรฝากถึงเกษตรกรรุ่นใหม่ที่สนใจอยากจะมาเลี้ยงแพะเหมือนเราไหมครับ
ก็ผมว่าช่วงนี้มีคนอยากสนใจทักมาใน เฟซบุ๊ก ผมก็เยอะนะครับว่าจะเริ่มเลี้ยงแพะนะครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับเป็นธุรกิจใหม่ที่น่าสนใจมากเพราะว่าตลาดมันเปิดกว้างมากไม่ใช่แค่ในประเทศครับตลาดต่างประเทศก็ถือว่าความต้องการยัง มีอีกเยอะครับแล้วผมคิดว่าราคาน่าจะปรับตัวสูงขึ้นกว่านี้แต่อย่างอื่นก่อนอื่นก่อนใดก็ต้องศึกษาให้ดีอยากให้เลี้ยงจำนวนน้อยก่อนครับศึกษาดูนิสัยแพะดูการกินการถ่ายพยาธิของแพะว่ามันเป็นยังไงครับบางทีอาจจะเห็นคนอื่นเลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จแต่เรายังไม่รู้ว่าเขาต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างในระหว่างเลี้ยงนะครับก็อยากให้ ไปศึกษาที่ฟาร์มที่เขาเลี้ยงนะครับเข้าไปหาเขาเลยนะครับไปขอความรู้จากเขาอย่างผมนะครับก็จะมีกุนซือขออนุญาตเอ่ยนามนะครับก็คือหมอสนั่นฟาร์มแพะธุรกิจเชียงใหม่ครับที่อยู่ที่สันกำแพงผมก็จะไปขอคำแนะนำของเขานะครับเขาก็ช่วยมาดูแลด้วยนะครับถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งที่ในภาคเหนือของเราถือว่าผมว่าโอเคมากเลยนะครับแล้วก็ เนี่ยครับต้องอย่างฟาร์มผมก็เปิดให้มาศึกษาเท่าที่ผมมีความรู้ผมก็เปิดเข้ามา ชมกันได้ตลอดนะครับก็ขอนัดหมายมาก่อนแล้วกันครับ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มครับ
ก็ผมจะมี Facebook นะครับคอยอัปเดตแพะอยู่เรื่อยๆนะครับก็คือ Facebook ใช้ชื่อว่า Muhammad Ali Farm นะครับก็เข้าไป กดติดตามได้นะครับหรือว่ากดขอเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรผมนะครับก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับใครอยากเข้ามาดูก็โทรมานัดหมายกันได้นะครับผมพร้อมให้ดูทุกคนอาจจะยังไม่ตัดสินใจซื้อหรือว่าอยากได้ข้อมูลความรู้อะไรนะผมพร้อมให้ยินดีให้คำปรึกษานะครับก็เท่าที่มีความรู้นะครับก็พร้อมเปิดให้เข้ามาชมเป็นตัวอย่างได้นะครับแล้วก็ข้อความใน Facebook นะครับก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ตลอดครับผม